ตั้งแต่ข้อมูลตลาดโลกไปจนถึงข้อมูลเศรษฐกิจท้องถิ่น เรามีข่าวสารทางการเงินที่คุณต้องการ ส่งตรงถึงมือคุณโดย Trive
สวัสดีตอนเช้าค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน และขอต้อนรับเข้าสู่แนวโน้มตลาดประจำวันในวันนี้ คุณอมรรัตน์จากห้องซื้อขาย จะมาบอกเราเพิ่มเติมเกี่ยวกับการพัฒนาการล่าสุด คุณอมรรัตน์
ราคาน้ำมันร่วงลงหลังจากที่กลุ่ม โอเปก พลัส สร้างความประหลาดใจให้กับตลาดด้วยการเพิ่มปริมาณการผลิตมากกว่าที่คาดไว้ในเดือนสิงหาคม ขณะที่ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาษีนำเข้าของสหรัฐ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจโลก ส่งผลต่อการคาดการณ์ด้านอุปสงค์ ตลาดหุ้นเอเชียร่วงลงท่ามกลางความสับสนเนื่องจากเจ้าหน้าที่สหรัฐส่งสัญญาณว่าจะมีการเลื่อนการจัดเก็บภาษีศุลกากรออกไป แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว สหรัฐใกล้จะสรุปข้อตกลงด้านการค้าหลายฉบับในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และแจ้งให้ประเทศอื่นๆทราบเกี่ยวกับอัตราภาษีศุลกากรที่สูงขึ้น ราคาทองคำร่วงลงหลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐส่งสัญญาณถึงความคืบหน้าในข้อตกลงการค้าหลายฉบับ และการประกาศขยายเวลาผ่อนผันภาษีศุลกากรให้กับหลายประเทศ ส่งผลให้ความต้องการโลหะที่ปลอดภัยชนิดนี้ลดลง หุ้นหยวนดอลลาร์สองรายการเห็นได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดลงเล็กน้อยในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator ในการเทรดหรือ เอส ที โอ บ่งชี้โอกาสที่ซื้อค่ะ หุ้นของบริษัท ซอฟต์แบงก์ เห็นได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในรอบการซื้อขายล่าสุด indicator วัดความสัมพันธ์ของ อาร์ เอส ไอ ต่อช่วงสูงต่ำ บ่งชี้ตลาดโซนการซื้อมากเกินไปค่ะ ดอลลาร์รับผลกระทบจาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เล็กน้อยเทียบกับวอนในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณขายของ indicator วัดความสัมพันธ์ของ อาร์ เอส ไอ ต่อช่วงสูงต่ำ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะออซี่ร่วง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับดอลลาร์ในรอบการซื้อขายล่าสุด สัญญาณซื้อของ ซี ซี ไอ สอดคล้องกับการวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยรวมค่ะ ในช่วงอีกไม่กี่วันรายงานระดับสูงจะออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่ข้อมูลความสำคัญต่ำก็อาจพลิกทิศทางของตลาดได้เช่นกัน ถ้าข้อมูลที่ออกมาแย่กว่าเดิม แต่ตลาดไม่ตก อาจหมายถึงราคาได้สะท้อนข่าวร้ายไปแล้ว หรือมีข่าวดีอื่นซ่อนอยู่ที่ยังไม่เปิดเผย
เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าท่านผู้ชมจะเพลิดเพลินไปกับแนวโน้มตลาดในวันนี้ ในนามของพวกเราทุกคนที่นี้ขออวยพรให้ท่านผู้ชมมีวันที่ดี มีกำไร และอย่าลืมเข้ามาสู่ระบบของเราในเช้าวันพรุ่งนี้ เพื่อรับข่าวสารและเหตุการณ์ล่าสุดจากการตลาดการเงินค่ะ